สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World ช่องน้องใหม่ที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องๆเบมอนให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเราด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆ Baby Monster ทุกคนด้วย ในที่สุดเพลง Pre-Debut ที่ปล่อยออกมากับเพลง Dream นั้น มียอดวิวใน 24 ชั่วโมงแรกอยู่ที่ 7.11 ล้านวิวแล้วค่ะ ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายตามที่บ้านเบส Baby Monster Global ได้ตั้งไว้สำหรับยอดวิวใน 24 ชั่วโมงแรกนะคะ ซึ่งเราก็ต้องยังไงคะ ยังไงเอ่ย ใช่ค่ะ ฟังเพลงนี้ต่อไปค่ะ อย่าหยุดค่ะ ให้สมกับที่รอคอย และอีกอย่างบ้านเบส Baby Monster ก็ตั้งเป้าหมายใน 1 สัปดาห์แรกไว้ที่ 20 ล้านวิวด้วยค่ะ ไปต่อค่ะสาวอย่าหยุดค่ะ สู้เขาสิหญิง นอกจากนี้น้องๆยังเดบิวต์ที่อันดับ 1 YouTube Trending Worldwide Trending ที่ 1 YouTube ไทย Trending ใน YouTube ในต่างประเทศถึง 47 ประเทศ ซึ่งกระแสของเบมอนในเกานั้นก็แรงไม่แพ้กัน ถึงขนาดยอดค้นหาในเมลอนกับชื่อวง Baby Monster ขึ้นเป็นอันดับ 3 และชื่อเพลง Dream ขึ้นเป็นอันดับ 4 ของการค้นหาแบบ Real Time ในเมลอน ในช่วงที่ปล่อยเพลงด้วยค่ะ เพื่อนสาวเกาหลีที่รักไม่ต้องไปค้นในเมลอน YG เขาปล่อยเพลง Dream แต่ทางช่อง YouTube เท่านั้นค่ะ
Okay.
แต่พอหลังจากที่เพื่อนสาวเกาหลีหาฟังเพลง Dream ของน้องๆได้แล้วนั้น ก็มีคนเกาหลีไปตั้งกระทู้ในเว็บ The Cool ทำให้ตามมาด้วยคอมเมนต์ถึงน้องๆกันอย่างมากมาย จะว่าอย่างไรกันบ้างไปดูกันค่ะ
ฉันชอบเพลงนี้ เพลงเพราะดีนะ แต่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ทุกคนทำได้ดีมาก รีบๆเดบิวต์เร็วๆ RORA เสียงดีมาก ว้าว ฉันคิดว่าทุกคนโดดเด่นสามารถจดจำได้ง่าย มันเหมือนกับเพลงดิสนีย์ทำให้ความรู้สึกท่วมท้น เด็กๆ พวกนี้เก่งทุกอย่างจริงๆ นักร้องตัวจริง น่าจะเป็นที่หนึ่งในหมู่ Gen 4ว้าว เนื้อเพลงก็ดี เสียงก็ไพเราะมาก ฉันตั้งหน้าตั้งตารออัลบั้มเลย เมื่อเห็นพวกเขาแรปในสไตล์บัลลาดทำให้ฉันรู้สึกถึงรุ่นเก่าอย่าง 2NE1 และฉันชอบมันมากๆ ชิกิต้าเป็นสิ่งที่ดี เสียงของ HARAM AHYEON ภริตา มีเอกลักษณ์มาก ตอนนี้อยากฟังเพลงเกาหลีบ้างขอให้เดบิวต์เร็วๆ ไม่ว่าใครจะพูดอะไร จุดแข็งของทีมนี้คือเสียงร้องเพลงของพวกเขา ไม่ใช่แค่ร้องเพลงเก่ง แต่โทนเสียงมีความหลากหลาย โดยส่วนตัวแล้วฉันคิดว่าเสียงของชิกิต้านั้นไพเราะและเป็นเอกลักษณ์มากจริงๆ ยิ่งฉันฟังมากเท่าไหร่เสียงของ RORA ก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้น มันก้องอยู่ในหูของฉัน มันดีมากๆ AHYEON คือสมบัติล้ำค่า ส่วน HARAM ก็ร้องเพลงได้ดี เก่งมากพวกนี้เป็นเบบี้มอนสเตอร์จริงๆ ผมสงสัยว่าทำไมตั้งชื่อทีมแบบนั้น แต่ตอนนี้ผมเข้าใจได้เมื่อเห็นความสามารถของเด็กๆ เส้นเสียงของเด็กๆ พวกนี้เป็นสิ่งมีค่า ฉันหวังว่าพวกเขาจะดูแลเส้นเสียงให้ดีและร้องเพลงเยอะๆ สไตล์การร้องของพวกเขาคือสไตล์ของ YG เสียงที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา HARAM มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ เธอมีเสียงต่ำที่ดีและร้องเพลงได้ดีจริงๆ มันน่าทึ่ง ทุกคนร้องเพลงเก่งมาก พวกเขาเป็นเหมือนศิลปินนักร้องตัวจริง โดยส่วนตัวแล้วฉันชอบชิกิต้า RORA และ RUKA พวกเขาทั้งหมดมีเสียงที่ดี ยิ่งร้องประสานเสียงก็กลมกลืนให้ความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทำได้ดีมากเลย ภริตาเสียงดีมาก ชิกิต้ามาจากประเทศอะไรนะ น้ำเสียงดีมาก และก็มีคนไปตอบว่าประเทศไทยด้วยค่ะ ทำไมถึงมีสมาชิกที่สามารถเป็น main vocal ได้เยอะขนาดนี้นะ
Okay.
จะเห็นได้เลยว่าในเว็บ The Cool ความคิดเห็นเชิงลบจะมีน้อยมากๆเลยนะคะ ส่วนมากก็จะด่าอย่างค่ะ <laughs> บางส่วนก็จะบอกว่าต่างชาติในวงเยอะ และอยากให้ร้องเพลงเกาหลีมากกว่าอังกฤษค่ะ
Okay.
และในส่วนของเว็บบอร์ดไทยนั้นส่วนใหญ่ก็จะชมน้องๆเยอะมาก แต่ก็จะมีอยู่ความเห็นหนึ่งที่เม้นมาว่า พูดแบบคนไม่รู้จักวง ไม่หลงไปกับแผน YG เห็นแค่ผ่านๆตลอด เพลงดีมาก 11 จาก 10 ทุกคนเสียงดีมาก บางคน visual ดีเกินวัย แต่ไม่อินกับเพลง มันไม่มีความลำบากอะไรเลย ปังมาตั้งแต่ข่าวหลุดเด็กไทยรุ่นน้องลิซ่าได้เด YG เป็นปีๆ พอทำเพลงเหมือนลำบากกันมาก แล้วรู้สึกเฉยๆ พอแฟนๆเบมอนเห็นคอมเมนต์นี้ ก็เลยมาแสดงความเห็นตอบกลับว่าอย่างไรกันบ้างไปดูกันค่ะ การเดบิวต์เป็นศิลปิน YG ได้มันยากมากนะครับ แล้วยิ่งเป็น GG แล้วยิ่งยากเข้าไปอีก ที่พวกเราได้เห็นมันคือเบื้องหน้าไงครับ เหมือนกับยอดภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งมันถูกตัดต่อมาแล้ว แต่เบื้องหลังมันยิ่งกว่านั้น มีการประเมินกันทุกเดือน ทุกคนพร้อมที่จะถูกคัดออกได้ตลอดเวลา เด็กๆฝึกกันจนขาเจ็บ บางคนต้องใส่เฝือกด้วยซ้ำกว่าจะได้เด YG มันยากจริง วงรุ่นพี่ก็อยู่หลายปี สมาชิกหดหายกว่าจะได้เดจริง ก่อนหน้าก็โปรเจกต์ Future 21 ปล่อยคลิปเต้นออกมาสุดท้ายก็หายเงียบ ส่วนเบมอนนี่ก็ลุ้นแล้วลุ้นอีก รอแล้วรออีกกว่าจะได้ final ไม่เห็นความลำบาก เพลงนี้มันเป็นตัวแทนความรู้สึกของเด็กๆในวงที่เริ่มฝึกตั้งแต่อายุ 10 ต้นๆ บางคนฝึก 4-5 ปี ละทิ้งความสนุกสนานที่ควรจะมีในวัยเด็ก โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้เดหรือเปล่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะฝึกแล้วได้เด หลายคนมาเป็นเด็กฝึก 5-6 ปีก็ไม่ได้เด ออกค่ายไปก็เยอะ อย่าง RORA ขึ้นรถมา 2-3 ชั่วโมง ไปกลับคูณ 2 เข้าไปตลอด 3 ปี เรียนเสร็จเดินทางฝึกซ้อมวนลูปแบบนี้ไม่ลำบากเลย ต่างคนก็ต่างความเห็นนะคะ แต่ไม่ควรมาคอมเมนต์เป็นนักเลงคีย์บอร์ดแบบนี้ การที่จะมาบอกว่าดูไม่ลำบากอะไรเลย มันดูจะเป็นคำพูดที่อคติไปหรือเปล่าคะ จริงๆ แล้วเราไม่ควรวัดความพยายามของใครเพียงเพราะสิ่งที่ตาเราเห็นเท่านั้น เพราะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น ไม่มีทางเลยที่เราจะได้สัมผัสเรื่องราวทั้งสุขทั้งทุกข์ อุปสรรคปัญหาทั้งหมด 100% คุณจะไม่มีวันรู้และเข้าใจทั้งหมดนั้นเลยจริงๆ พวกเขาต้องพยายามมากขนาดไหน ในวัยเพียงแค่นี้ ในวัยที่ความอดทนน่าจะต่ำ แต่น้องๆทุกคนก็อดทนก้าวพ้นความยากลำบากมาได้ ที่แม้แต่ผู้ใหญ่อย่างเราๆยังจะทนไม่ได้เลยด้วยซ้ำ น้องๆคงต้องพยายามมากกว่าที่เราเห็นเป็นร้อยเท่าพันเท่า สิ่งที่เราเห็นมันเป็นแค่ภาพผ่านหน้าจอ สิ่งที่เราเห็นมันเป็นแค่ภาพที่ YG ต้องการตัดมาให้เราเห็นเท่านั้น คุณไม่ได้เห็นมันทุกอย่างทั้งหมด ดังนั้นคุณไม่ควรดูถูกความพยายามของใคร ไม่ว่าแม้แต่กับใครในโลกนี้เลยก็ตาม ถ้าไม่ให้กำลังใจกัน ไม่มีความหวังดีที่จะมอบให้คนอื่นเลย ก็เชิญไปที่อื่นค่ะ เพราะตรงนี้ Baby Monster World นี่คือโลกที่มีแต่ความรัก ความสามัคคีที่เข้ากันได้อย่างลงตัวที่สุดของคน 7 คน โลกที่เบมอนสแตนทุกคน พร้อมที่จะ support น้องทั้ง 7 คนนี้ด้วย รักมากห่วงมากด้วย ออกไปค่ะ ยังไงฉันก็จะเป็นกำลังใจให้เบมอนอยู่วันยังค่ำแหละ เพราะน้องๆทุกคนดีจริงๆ ฉันรักเขา และเพื่อนๆล่ะ รักน้องๆไหมยังไงว่า เม้นมาบอกรักน้องๆกันเยอะๆ ให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆ ใต้คลิปนี้ได้เลย
Okay.
สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนกินข้าวเที่ยงให้อร่อยนะคะ รักเพื่อนๆมากมายไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ